ต่อไปทางนี้ก็แยกแหละต่อไปพี่เชื่อว่าเขาต้องทำแน่ๆนะคะขออีกภาพหนึ่ง เห็นไหมว่าขยะเนี่ยมีสี่สี เริ่มก่อนขยะเปียกขยะเปียกคืออะไรใครลองเดาสิ
เศษผักค่ะ
ถูก
เศษอาหาร
นี่คือขยะเปียกขยะเปียกก็คือขยะที่มันย่อยสลายที่เมื่อกี้บอกว่าเป็นสัปดาห์สัปดาห์เปลือกส้มเอ่ยอะไรเอ่ยผักอะไรที่เราหั่นซอยทิ้งนั่นแหละเขาเรียกขยะเปียก เราก็จะใส่สมมติว่าถ้าที่บ้านเราไม่ได้ทำถังหมักเราก็ใส่ถังนี้ใส่ปิดฝาใต้ดีแล้วก็ใส่ในถังนี้ ต่อไปคือขยะแห้ง ขยะแห้งก็คืออะไรคือขยะที่มันย่อยสลายไม่ได้อย่างเช่นรองเท้าไม้เดี๋ยวจะมีรูปให้ดูนะโฟมถูกต้องสีอะไรเนี่ยสีม่วงค่ะพี่แนน
ไม่ค่อยลำเอียงเลยนะคะ
สีม่วงค่ะโอเคต่อไปก็คือขยะรีไซเคิลของเราถ้าสมมติเราไม่เอาไปขายเราก็ใส่ขยะถังขยะสีน้ำเงินหรือสีฟ้านะ อันนี้สำคัญ
สีแดงแปลว่า
ใช่
เช่น
เช่นใคร อะไรนะ หลอดไฟได้
แก้วขยะ
เศษแก้วรีไซเคิลได้เศษแก้วต้องใส่สีฟ้าเศษแก้วต้องใส่สีฟ้า
ฉาย กลุ่มนี้นะ กลุ่มนี้ตอบยัง
กลุ่มนี้ตอบแล้วกลุ่มนี้ตอบหลอดไฟเจ๋งมาก
แล้วกลุ่มนี้
ถ่านไฟฉายใช่ สองอันนี้ได้ค่ะพี่แนน
อันนี้ก็แบตเตอรี่ อันนี้ก็ได้แบตเตอรี่อันนี้ยาฆ่าหญ้า ก็ยาฆ่าหญ้าเป็นขยะอันตรายป่ะ
มันก็ จริงๆมัน กระป๋องมันก็ได้นะให้
ก็บอกมันก็อันตรายที่เราไปวางทิ้งมั่วซั่วก็ได้อันนี้กลุ่มนี้ก็แบตเตอรี่ได้
ใช่ โอเคให้ในกลุ่มละคะแนนเลยกลุ่มนี้ตอบหลอดไฟเป็นตัวอย่างที่ดีที่แยกจากคนอื่นเลยนะเดี๋ยวเอาให้ดู จำไว้นะว่าขยะถังขยะขยะอันตรายต้องใส่ในถังสีอะไร ถูกต้องโอเค เมื่อกี้พี่ทำแยกขยะสี่ถังก็คือสี่อันนี้แหละพี่แหม่มเปิดไปเลยพร้อมกัน ได้ทีนี้ อันที่พี่จะย้ำเลยก็คือขยะอันตราย ขยะอันตรายเห็นไหมมีรูปอะไร รูปหัวกะโหลกมันจะอยู่ในไหน มันจะอยู่ในไหน
ฝาถังขยะสี
ยาฆ่าหญ้าเห็นไหม
เห็นไหมเห็นขวดยาฆ่าหญ้าไหม ไบก้อนที่บ้านใครใช้ไบก้อนไปดูซิว่ามีไหม นะ พรุ่งนี้ถ้าเกิดที่บ้านใครใช้พรุ่งนี้หยิบมาได้คะแนนเลยนะอันเนี้ย
แต่ต้องตอบด้วยนะว่าอันนี้คืออะไร
แล้วรูปนี้คือรูปอะไรเห็นไหมรูปนี้คือรูปอะไร รูปอะไร
ทำไมเก่งจังเลยอ่ะเก่งให้คะแนนให้คะแนนหน่อย
ถูกต้องสีชมพู นี่แหละคือถ้าใครเห็นอันนี้ ห้ามแตะ
อย่าไปแตะต้องเด็ด
ห้ามแตะไปบอกอบตเลย อบตชื่ออะไรนะคะ พี่ศักดิ์หรือพี่ศักดิ์
พี่สั่งระเบิดไลท์
ลุงศักดิ์
พี่สั่งไลท์
ลุงศักดิ์กดไลค์โอเคไหมใครเจอสัญลักษณ์นี้นะไปบอกลุงศักดิ์กดไลค์เลยลุงศักดิ์คะเจออันนี้ค่ะ เป็นเรื่องอันนี้อันตรายมากๆอ่ะจำไว้นะแต่อันนี้มันอยู่ในบ้านเราทุกคนอยู่แล้วเราไม่จำเป็นต้องไปสัมผัสมัน อย่าไปจับมันอย่าไปยุ่งกับมันมากนะคะแต่อันเนี้ยเราจะไม่ค่อยเจอหรอกถ้าเจอให้บอกลุงศักดิ์ทันทีเข้าใจไหมโอเคผ่าน
แล้วก็ขยะอันนี้คือขยะรีไซเคิลคือของที่เราเอาไปขายไปใช้ต่อได้
ใช่
ขยะแห้ง
ตัวอย่างขยะแห้งที่จะไปลงในถังสีเหลืองนะก็คืออย่างนี้
อ่ะต่อ
อ๋อน้องคนนึงอย่าไปโดนสายสิใช่ป่ะ
เออใช่เดี๋ยว
น้องค่ะน้องอย่าไปโดนสายค่ะน้องต้องลงมาหน่อย
ไม่ดอกน้องไม่อ๋อ
โดนป่ะ
เดี๋ยว อ่ะเด็กๆตรงนี้ลูกนิดนึง
แล้วโดนสายแล้วมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่นานาต่อเลยค่ะ
โอเค ค่ะขยะแห้งก็คือขยะที่มันไปรีไซเคิลไม่ได้ ขยะที่ย่อยสลายไปแบบคือมันยากอ่ะพวกนี้ก็คือว่าอย่างเช่นแบบรองเท้าถุงมือเสื้อผ้าพวกเครื่องหนังแล้วก็เครื่องไม้ทั้งหลายพวกนี้เขาก็จะไปเผา อันนี้เผาก็คือมันก็จะแบบว่าพูดจริงๆมันก็ไม่ได้ว่าดีหรอกแต่ว่ามันก็ดีกว่าไม่ทำอะไรเลยถ้าตั้งไว้มันก็น่าเกลียดกองไว้ใช่ไหมเดี๋ยวนี้ก็ไปเผากันกลุ่มพวกนี้แหละให้แยกเอาไว้อันหนึ่ง การแยกขยะทำให้คนเก็บขยะเนี่ยทำงานง่ายขึ้นด้วยเข้าใจไหมคะอ่ะโอเค
อันนี้เนี่ยมันเอาไปทำเชื้อเพลิงได้ฉะนั้นที่บ้านเราถ้าเราจะเผาเราจะอะไรอย่างนี้ก็เอาไปทำได้
แต่พี่แหม่มเราไม่ควรเผาเองนะเพราะเผาเองมันเกิดก๊าซไงแต่การที่เราเข้าไปเตาเผาขยะเนี่ยมันจะมีขั้นตอนในการที่จะทำให้ขยะ
หรอ แต่เราไม่มีอ่ะแถวบ้านเราไม่มีเตาเผาขยะ
รออบตค่ะ
เราอบตท่าน คุณหนานช่วยฝากบอกท่านอบตด้วย
คือ
เราอยากได้เตาเผาขยะ
ตอนนี้กำลังคุยกับใครที่แบบพอมีอำนาจหน่อยที่จะทำให้หนึ่งจังหวัดหรือหนึ่งตำบลอะไรเงี้ยทำเตาเผาหนึ่งอัน เพราะมันใช้เงินเยอะแต่มันควรทำ
เพราะถ้าเราเผาไม่ดีอ่ะควันมันขึ้นมันทำลายโลก
ใช่ ใช่ เห็นที่ว่าเผาหญ้าเผาอะไรเนี่ยเป็นก๊าซพิษทั้งนั้นนะ
ต่อขยะเปียกขยะเปียกคือ
ใช
เก่ง่มาก เอาไปทำอะไรได้บ้าง จริงๆแล้วเนี่ยเท่าที่ฟังไม่แน่ใจแต่คิดว่าที่บ้านน่าจะทำบ้างนะปุ๋ยหมักเนี่ยคือเอาเราอาจจะไม่รู้ว่ามันเรียกว่าปุ๋ยหมักแต่การที่เราเอาน้ำที่เราล้างปลาหรือว่าเอาเศษขยะกินข้าวเรากินเหลือแล้วหย่อนใส่ต้นไม้อ่ะท้ายที่สุดมันกลายไปเป็นปุ๋ยต้นไม้นะคะและอย่างหนึ่งที่อยากจะแนะอยากจะส่งเสริมมากๆเลย
ใช่
ให้ทำก็คือเกษตรอินทรีย์เกษตรอินทรีย์คืออะไรไม่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้าไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงแต่ว่าใช้เราก็ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีใช้ปุ๋ยพวกนี้ น้องรู้ไหมว่าไอ้ผักที่เราขายกำละ10 บาทเนี่ยพอมันทำเป็นเกษตรอินทรีย์พอมันไม่ได้ใช้ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อปุ๋ยด้วยนะไม่ต้องเสียตังค์ซื้อยาฆ่าหญ้าเอาไปขายได้โลละ100เป็นร้อยพอเราทำอย่างเงี้ยเราไม่ต้องเสียตังค่าปุ๋ยค่าหญ้าแล้วถึงเวลามันขายได้แพงกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้ลองดูว่าลองคุยกับคุณพ่อคุณแม่ดูว่าเกษตรอินทรีย์คืออะไรเราทำได้ไหมเพราะทำแล้วมันก็ดีกับสุขภาพเรากว่าด้วยเนาะ
อืมใช่
นะคะไหนจะปุ๋ยไส้เดือนปุ๋ยไส้เดือนนี่ได้โลละเท่าไหร่นะพี่นานาเขาขาย
โอ้ขายปุ๋ยนี่ได้โลละ100อ่ะปุ๋ยไส้เดือนอ่ะ
อ่ะ ปุ๋ยไส้เดือนเรากินข้าวเหลือเราเอาโยนให้ไส้เดือนกิน
ใช่
มันขี้ออกมาปะ
ใช่
ออกมาจากขี้มันใช่ไหมเออ
ใช่ คือมันก็ขี้ออกมาแล้วก็
อุ้ยตายแล้ววิเคราะห์ออกมา มันออกมาเราก็เอามันไปขาย
ถูกต้อง
แล้วมันไม่เหม็นด้วย
ไม่เหม็นนะมันช่วยย่อยจริงๆอันนี้ดีดีดีกว่าฝังกลบอีกเอาไปทำฝังกลบเนี่ยยิ่งแย่อันเนี้ยดี
นะคะ ใช่ ใช่นะคะอันต่อไปก็คือเรื่องของแก๊สชีวภาพที่เมื่อกี้พี่นานาเล่าให้ฟัง
อืม
ขยะเปียกเอาไปทำได้อย่างนี้นะคะถ้าเราแยกให้เป็นเราเอาขยะเปียกไปทำได้
อืม ใช่
อันต่อไป
อ่ะ เอาละนะอันนี้คืออันที่อยากจะย้ำเนาะจำเลยอันนี้เราจำกันไปก็แล้วกันว่า เนี่ยเห็นไหมบ้านใครทำการเกษตรบ้าง ทำไหมแล้วฉีดยาฆ่าหญ้ากันไหม ใช่อย่าไปอยู่ใกล้นะเพราะว่าเป็นอันตราย นะคะส่วนเห็นไหมที่พวกไบเบิ้ลมันก็จะมีสัญลักษณ์อย่างนี้อยู่ นะเพราะว่ามันฆ่าสัตว์ได้มันก็ฆ่าเราได้จริงไหม
คือยาฆ่าหญ้าพวกนี้ยาฆ่าหญ้าฆ่าแมลงอ่ะพวกแมลงมันยังตายเวลาเราดมเข้าไปทุกวันทุกวันอ่ะทำให้เกษตรกรอ่ะก็ไม่สบายเยอะมาก
อ่า ใครรู้บ้างว่าในถ่านไฟฉายมีสารพิษชื่ออะไร
โอ้โห
ใครรู้บ้าง
ยากเหมือนกันนะ
โหนี่ได้ทั้งสองคะแนนเลยนะใครตอบถูกอ่ะในแบตเตอรี่ในถ่านไฟฉาย มีสารพิษอะไร ฮะ อะไรนะ เอาไม่ใช่ในเนี้ยเขาใส่สารอะไรลงไปแล้วมันเป็นสารพิษชื่ออะไร ฮะ
น้ำกรด
ไม่ใช่ ติ๊กต๊อกต๊อกติ๊กต๊อกไม่มีใครตาเฉลยแล้วเนาะ
ถ่าน
ใช่เป็นสารชื่อประหลอดสารประหลอดหรือว่าสารแคดเมียม
อ๋อสารประหลอดเคยได้ยินใช่ไหม
เวลาที่เราดมเข้าไปมากๆนะตัวก็จะเล็กอยู่อย่างเงี้ย
แกลนเลยเนี่ยดมเยอะมาก
ใช่กินข้าวไปก็ไม่โตกินข้าวไปก็ตัวแค่เนี้ย
เนี่ยแกลน
แค่แก
ดมเยอะหน่อย
<laughs> อ่ะนี่แหละแล้วในนี้มีอะไรรู้ไหมเมื่อกี้ใครตอบน้ำกรด
กรด
น่ามันจะอยู่ในแบตเตอรี่แบบนี้อันตรายมากนะ
เวลาจับเวลาเทอะไรต้องระวัง
อย่าไปโดนมัน ใช่แล้วก็ อันนี้หลังผู้ใหญ่แล้ว
โอเค
ผ่านไป
ทีนี้อย่างหนึ่งที่อยากจะบอกเรื่องของไฟฉายถ่านไฟฉายจากเมืองจีน
ใช่
พี่นานาเล่าให้ฟังหน่อยสิว่าเมืองจีนเขามีวิธีการกำจัดไฟฉายถ่านไฟฉายเนี่ยกำจัดยากมีสารประหลอด
คือ ใช
แล้ววิธีการกำจัดของเขาคือยังไงรู้ไหม
่ คือที่เมืองจีนเนี่ยขยะเยอะถ่านไฟฉายก็เยอะเขาคิดเอ๊ะทำยังไงนะไม่ให้ถ่านไฟฉายเนี่ยมันเป็นขยะบ้านฉัน อ๋อเดี๋ยวไปทำเป็นถ่านไฟฉายราคาถูกๆเอามาขายประเทศไทยดีกว่าใครเคยซื้อถ่านไฟฉายอันละ3 บาทบ้าง ใครนะ เคยไหม พวกเนี้ยเนี่ยเขาเอาขยะเขามาทิ้งบ้านเรา เนี่ยแล้วเราก็ใช้แป๊บเดียวเราก็โยนทิ้ง
ใช้แป๊บเดียวหมดเราโยนทิ้งกลายเป็นว่าภาระการเก็บเป็นของเราแล้วถ้าเกิดใช้ให้ดีไอ้แบตเตอรี่ที่มันชาร์จแล้วก็ใช้ใหม่ได้อันนั้นดีที่สุด
ถูก อันนั้นดีที่สุดนะก็คือควรจะใช้แบตเตอรี่หรือถ่านที่มันสามารถชาร์จได้หลายๆรอบ โอเคไหมต่อไปทีนี้เรามาเริ่มเรื่องของการ เรื่องของเราแล้วนะ
เข้าเรื่องนี่เพิ่งเข้าเรื่องนะทั้งหมดนี้เกริ่นหมดเลยนะไม่รู้จะได้กินข้าวกี่โมง
ก็
เดี๋ยวจะ
หิวป่ะหิวยังยัง เฮ้ยแต่อันนี้ฮะ
หิวแล้วก็ หิวแล้วก็อดทนหน่อยเกิดเป็นคนอดทน หิวแล้วก็อดทน เพิ่งกินขนมกันไปเองนะ อ่ะน่าอดทนอีกนิดไหวไหม น่ารักที่สุดเพราะว่าพวกนี้มันจะมาเป็นเงินเป็นทองให้กับเราแล้วก็ช่วยโลกช่วยเราเองด้วย อ่ะกระดาษขยะรีไซเคิลที่ขายได้มีทั้งหมดใหญ่ๆแบ่งเป็นหลักใหญ่ๆ4ประเภทอันนี้แหละที่พี่นานาบอกว่าจำนะเดี๋ยวเอาไปใช้ตอนเก็บคะแนนแล้วก็พรุ่งนี้ด้วยนะคะ
อันนี้ ใช่
แบ่งเป็น4ประเภทใหญ่ๆก็มีเรื่องของกระดาษ
แก้วพลาสติกแล้วก็เหล็กมีสี่หมวดนะกระดาษแก้วพลาสติกเหล็ก
นะคะ
เข้าใจไหมสี่อย่างนี้ให้จำไว้ก่อน
พูดถึงกระดาษ
เริ่มเรื่องกระดาษก่อนเลย
แบ่งเป็นกี่ประเภททายที่กระดาษแบ่งเป็นกี่ประเภท เกือบ 5ประเภทไหนใครบอก5เมื่อกี้ คุณบอก 5
สีม่วง5ประเภท ปกติทุกคนเนี่ยกระดาษทุกอย่างเนี่ยมันจะรวมกันครั้งแรกเป็นแบบนี้ใช่ไหม ใช่ป่ะ
นมัสการค่ะนมัสการค่ะเราต้องกราบพระนิดนึงนะคะเดี๋ยวเด็กๆเดี๋ยวเราให้พระท่านนั่งให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรากราบด้วยกันนะคะ เดี๋ยวพอบอก1 2 3แล้วกราบนะ เอ๊ะหรือเราพูดว่ากราบเราพูดว่ากราบเราก็กราบ3ทีนะเอาใหม่กราบ นมัสการค่ะได้
การเดี๋ยวขอรีบก่อนค่ะ
ก็กระดาษแบ่งเป็น5ประเภทใหญ่ๆมีนี่หนังสือพิมพ์
ฟังเนี่ยถ้าพวกเรารวมตัวกันแบบนี้นะเอากระดาษมารวมกันทุก
เดี๋ยวดิเดี๋ยวเพิ่งสิแบ่งเป็น5ประเภทยังไม่เล่าเลยมีอะไรบ้าง เดี๋ยวดิฉันไปไวเองฉันไปไวเก่งกระดาษแบ่งเป็น5ประเภท ก็จะเห็นมีหนังสือพิมพ์มีกระดาษหนังสือเล่มๆกระดาษกล่องกระดาษทั่วไปแปลว่ากองไปหมดกระดาษขาวดำ
ใช่
ให้เดา อันไหนแพงสุด นั่นไง
เล่ม
อันนี้ไม่มีคะแนนนี่มีคะแนนละนี่
เล่ม เล่ม ฮะ ทุก
เอาละ
คนตอบผิดหมด
จะบอกอะไรให้ถ้าอะไรมั่วๆรวมๆไปหมดแปลว่ากระดาษทั่วไปถ้าเอา1 2 3 4นี้กลายเป็นกระดาษทั่วไปหมดถูกที่สุด แพงที่สุดอยู่นี่
ขาวดำใครรู้จักขาวดำไหม
กระดาษ A4 ที่เราทำงานใช่ไหม
กระดาษขาวดำวันนี้ ถ้าเราไปขายกันเนี่ยน่าจะได้โล7 ถึง 8 บาท
อืม
ต่อ1 กิโลนะ หนังสือพิมพ์4 ถึง 5 บาท
อืม
กระดาษเล่มเนี่ย2 ถึง 3 บาท กล่อง4 บาทแต่ถ้าทุกคนเนี่ยเอามันรวมเนี่ยรวมกันหมด จะเหลือแค่2 บาท
นะ ถ้าเอา 8 บาทมารวมกับ2รวมกันไปหมดเลยเหลือ2บาทนี่ร้านขายของเก่ายิ้มเลยนะบอกฉันเอาไปแยกแล้วฉันได้เยอะนะเพราะแกไม่รู้เรื่อง
เข้าใจไหม รวม เนี่ยเห็นไหม ในกองนี้มันมีอะไรมีขาวดำมีหนังสือพิมพ์
กล่องด้วย
มีกระดาษกล่องด้วยเห็นไหม
เออ
แต่ถ้าเราแยกเราก็ได้ตังค์เพิ่มมากขึ้นเข้าใจไหม
อ่า
อาจารย์ไว้เลยนะว่ากระดาษเนี่ยที่ถ้าเวลาเราควรต้องแยกเป็นสี่ประเภทนี้
อืม
เวลาเราเดินถือไปที่ร้านของเก่าปุ๊บเราก็บอกเขาเลยขาวดำ นะหนังสือพิมพ์
ถ้าเราใช้คำถูกแล้วเขาบอกว่าตายละนี่มีความรู้จะหลอกเราไม่ได้ละเพราะเราเคยทำแยก่มาก่อน
ใช
อ่ะต่อไปแก้วแบ่งเป็น3ประเภท
แก้ว ใช่ แก้วก็คือแยกตามสีของขวดก็คือแก้วสีใสหรือสีขาว สีชาและสีเขียวอันนี้ง่าย
อันไหนแพงสุด
ขาว เขียว
ฉันไม่มีเวลาให้คะแนนเธอละ
ขาวอ่ะขาวอ่ะกลุ่มนี้ขาว
อ่ะให้เหรออ่ะให้อ่ะสีขาวสีขาวกี่บาทกี่บาทกี่บาท
ให้อ่ะ สีขาวตอนนี้ได้น่าก็บาทกว่านี่แหละแต่ว่ามันได้มากที่สุด
แต่ถ้ารวมกันปุ๊บ
นะ รวมมาปุ๊บโอ้โหบาทเดียวอันนี้อาจจะบาท20
กลายเป็นของถูกไปเลย
ตังค์อะไรอย่างเงี้ย นะอันนี้ก็ถ้าแยกก็ได้ตังค์มากขึ้น
พลาสติกก็แบ่งเป็น3ประเภทเหมือนกัน
เห็นไหมอันนี้คือพลาสติกรวมสี นะคะแล้วนี่คือพลาสติกใส รู้จักใช่ไหมพลาสติกใสเนาะแล้วก็พลาสติกกรอบคืออะไรพวกคีย์บอร์ดพวกอะคริลิกซึ่ง
อะไรที่โยนลงไปแล้วดังแครกเลยอ่ะถ้าเกิดพลาสติกโยนลงไปมันจะดังแบบนึงแต่ถ้าพลาสติกกรอบมันโยนลงไปแล้วเสียงมันจะประหลาดประหลาดนะ
ใช่ มันจะดังแกร่งอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเรียกพลาสติกกรอบ
ที่โยนลงไปแล้วมันไม่ใช่เสียงอย่างเงี้ย
นี่เสียงมันทึบๆเนาะ
อย่างเงี้ยมันพลาสติกธรรมดา
ตัวให ไม่ได้เอาขึ้นมา
ไม่ได้เอากล่องซีดีมาถ้าใครเคยเห็นกล่องซีดีไหม
เออ
กล่องซีดีเนี่ยพลาสติกกรอบ
พอโยนลงไปแล้วมันดังเล็กๆอย่างเงี้ย
แรกเสียงอย่างนั้นแหละพลาสติกกรอบนะคะ
พลาสติกกรอบนะ
อันนี้เราก็แยกไป อันเนี้ยสำคัญเพราะว่าราคามันต่างกันสุดขั้ว
ใช่
มันมีทั้งหมด4อย่างแน่นอนของถูกที่สุดในนี้คือ เบอร์หนึ่งถูกอะไรที่มั่วๆอย่างเงี้ยถูกสุดๆใช่ไหมพี่นานา
ใช่ใช่
อันนี้โลเท่าไหร่
เหล็กประมาณ7 ถึง 8 บาทเหล็กอันนี้กองนี้ก็เรียกเหล็กบางนะร้านเก่าๆเขาจะแยกอย่างนี้อันนี้คือเหล็กบางอันนี้คือเหล็กหนา เหล็กบางคืออะไรก็คือเอามือจับแล้วมันปุบได้พับได้ก็จะเรียกว่าเหล็กบางเราแยกไปเนี่ยอันนี้7 บาทอันนี้ได้ประมาณ8 บาทกว่าเพิ่มขึ้นมาอีกเป็นบาทเลยนะ นี่ถ้าเราแยกเราก็ได้แต่ถ้าเราไม่แยกก็เสร็จร้านของเก่าไป โอเคเห็นไหมนี่หม้อใช่ไหมบ้านเรามีกันทุกคนใช่ไหมรู้ไหมมันคืออะไร ถูกด้วยใช่เฉลยแล้วอลูมิเนียมอันนี้ก็ได้มากกว่าอันนี้คือโลละ40 บาท
โลละ40แน่อันเนี้ย
กระป๋องก็เป็นอลูมิเนียมประเภทหนึ่งเหมือนกันก็ได้40 บาทเหมือนกัน
เมื่อกี้บอกกี่ปีนะย่อยสลายอ่ะ
หน่อยเนาะ ปีได้มั้ง
ไม่ใช่ อันนี้ไม่ถึงล้าน เพราะมันขวด หลายสิบปีอ่ะเป็นร้อยอ่ะ
อันนี้สเตนเลสก็เหมือนกันสเตนเลส
นี่แพงนะสแตนเลสนี่แพงมากนะ
ก็แพงก็35-40แล้วพี่แหม่ม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราแยกประเภทให้ถูกเราจะได้ราคาได้ดี
โอเคอ่ะผ่าน
อ่ะทีนี้ของที่ไอ้พวกเมื่อกี้ที่เราบอกว่าเราขายเขาไปแยกเขาไปทำอะไรได้บ้างไทยซี่เนี่ยไปทำอะไร ไอ้นี่เหล็กใช่ไหม เขาก็ไปทำเป็นเหล็ก
เขาก็เอากลับไปใช้ไง
ถูกเอากลับมาใช้ใหม่ใครตอบกลับมาใช้ใหม่ถูกต้องเอา
ใช่ แทนที่เราจะต้องไปถลุงเหล็กใช่ไหม
จำภูเขาหัวล้านเมื่อกี้ได้ไหม
เออได้แล้วก็กลับมาทำเป็นแบบนี้แหละ
นะคะ
ต่อเห็นไหมกองกระดาษกองนี้ก็กลับไปทำเป็น ใช่กระดาษใหม่
เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องตัดต้นไม้เพิ่มถูกไหมคะ
ใช่ ใช่แล้ว เห็นไหมแก้วที่มันแตกๆใช่ปะเราก็ไปทำเป็นแก้วแบบนี้ ก็กลับไปหลอมใหม่ได้
อันนี้ สิเดากันดีกว่าว่าอันนี้ไปทำอะไร
เอออันนี้เดาอันนี้เดา
เดาเล่น
คนจีนเอา คนประเทศที่เมืองจีนนะเขาเอาพลาสติกแบบนี้ไปทำอะไรใครเดาถูกบ้าง
ทำอะไรคะ
ฮะ ไปถึงข้อนี้ใครเดาถูกให้5 คะแนนเลย5 คะแนนฮะ อะไรนะ
ถังน้ำยังไม่ใช่พลาสติกอย่างนี้
อี ยังไม่ใช่ยากนะอันนี้ยากอันนี้เฉลยแล้วกันนะ เอาไปทำเสื้อ
เขาสามารถอ่ะ
มันดึงค่ะมันดึงใยออกมามันดึงออกมาปึ๊
แต่
ด
แล้ววันนั้นไปดูที่ร้านเขามีเป้ทำมาจากพวกขวดพลาสติกรีไซเคิล่
แล้วก็ไปทอค่ะ ใช
ขายใบเป็นพันนะ ก็สามารถนะ
เออใช่ ฉะนั้นเสื้อผ้าที่เกิดจากพลาสติกพวกนี้จะร้อนมาก ร้อนร้อนเพราะว่ามันทำจากพลาสติกไง
เพราะฉะนั้นใส่แล้วจะอุ่น
นะ เออ
ทีนี้ตอนนี้เนี่ยถามว่าทั้งหมดที่พวกพี่ๆแจ้งมาให้ทราบเนี่ยอย่างที่บอกว่าวัตถุประสงค์ตอนต้น3อย่าง อย่างที่หนึ่งคือให้เรารู้ว่าขยะเนี่ยมีส่งผลกระทบยังไงกับสิ่งแวดล้อม แล้วสิ่งแวดล้อมดีหรือไม่ดีส่งผลยังไงกับตัวเรา แล้วเรานำของที่ไม่ใช้แล้วไปทำยังไงให้มันเกิดประโยชน์ ตอนนี้มาถึงเวลาที่กลับไปบ้าน วันนี้กลับไปบ้านเราไปทำอะไรได้บ้าง สิ่งที่พี่ๆอยากจะบอกวันนี้อ้าวเด็กๆข้างหลังหันมานี่หันมานี่เนาะ หันมานี่เนาะสนใจหน่อยเนาะจะเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเล่นเกมกันแล้ว สิ่งที่อยากให้ทำกลับไปที่บ้านถ้าเป็นไปได้ทำ3ถัง
ใช่พี่แหม่ม
ถังที่1ขยะเปียกไอ้พวกเศษอาหาร
ใช่ที่บ้านเอาไปแยกเลยเนาะพี่แหม่มเนาะเออ
เอา ใช่ ไอ้เศษอาหารที่เราทำอะไรกับมันไม่ได้หรือไม่ก็เอาไปหมักไปอะไรอย่างนี้ได้ไปเป็นปุ๋ยอย่างนี้ได้แล้วก็อุ้ยโทษค่ะกระดาษ นะคะกระดาษแล้วก็ของอื่นๆที่ขายได้เช่นแก้วพลาสติก
กลับไปเนี่ยจัดเป็น3ถังเลย กลับไปถึงบอกแม่เลยนะถังนี้ ใส่เปลือกอาหารนะแม่เปลือกไข่เปลือกอาหารเศษผักตึ้งถังนี้อีกถังหนึ่งเราจัดเอาเป็นกล่องก็ได้ใส่กระดาษ กระดาษทุกชนิดใส่ลงมาก่อนให้เป็นกระดาษทั่วไปก่อนเนาะแล้วเวลาเราได้เยอะๆเราจะแยกไปขายที่ร้านเราค่อยมานั่งแยกอีกทีหนึ่ง ส่วนอีกถังหนึ่งเราเอาแก้วเอาพลาสติกเอาเหล็กใส่ลงไป